สวัสดีครับ พบกับผม The Room Hotel ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวห้องพักโรงแรมบอสโซเทล ที่เชียงใหม่นะครับ ก็ซึ่ง โรงแรมนี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้า สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยผมเคยมารีวิวโรงแรมที่นี่ใช่ไหมครับ ไป รีวิวตรงที่ตัวตึกเก่านะครับ รอบนี้มารีวิวที่ตึกใหม่บ้างนะครับ นี่นะก็อยู่ชั้น 4 นะครับ เห็นย่านสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ ก็จะเห็นเป็นโรงรถจักรนะอันนี้เป็นเตียงนอนนะครับ เตียงเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำก็โอ้สะอาดใช้ได้นะ มีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าเป็น ทั้งระบบน้ำอุ่นและน้ำเย็น แก้วน้ำ แล้วก็มี เจลนะครับ มีแชมพู อันนี้เป็นเจลอาบน้ำนะครับ cotton bud หมวกคลุมผมสำหรับผู้หญิงนะครับ มีปลั๊กไฟ ไว้สำหรับเสียบพวกเครื่องไดร์เป่าผมนะฮะ อันนี้มี อ่างอาบน้ำนะครับ นี่นะ มีชักโครกนะ อันนี้มีผ้าเช็ดเท้าก็เอามาวางด้านนอกนะครับ อันนี้ตู้เสื้อผ้า นะครับ นี่มีถุงอะไรเอ่ย อ๋อไดร์เป่าผมนะฮะ ผมจับดูนะ นี่น่าจะเป็นไอ้นี่ น่าจะเป็นใบกับพวก ซักผงซักผ้าอะไรอย่างนี้เนาะตู้เสื้อผ้านะ มีราวตากผ้า เอ้ยไม้แขวนเสื้อนะครับ นี่ปุ่มปรับแอร์นะฮะ อันนี้ก็อาจจะดูเก่าหน่อย แต่ก็ถือว่าปรับปรุงใหม่นะครับ อันนี้คีย์การ์ดก็ถ้าเป็นแม่เหล็กนะฮะ อันนี้อยู่ผมอยู่ห้องนี้นะ 461 นะครับ นี่นะ ดูดีนะโรงแรมนี้นะ <laughs> ชอบเลย เนี่ยมันเดินสะดวกนะ เนี่ย เดินข้ามถนนไปสถานีรถไฟเชียงใหม่ได้เลยนะ นี่ก็จะมีร้านอาหารนะ เพราะว่าโรงแรมนี้ก็จะติดกับเซเว่นนะครับ ตอนเย็นก็จะมีร้านขาย ขนมจีบซาลาเปานะครับ ก็ขออนุญาตอ้าวมีทีวีนะครับมินิบาร์ตู้เย็นนะ แล้วแช่น้ำดื่มนะ นี่นะ2 ขวดนะ น้ำดื่มฟรีนะครับ กระจกส่องมีโต๊ะทำงานนะ ครับก็ขออันนี้ ยังไม่จบนะ <laughs> มีสวิตช์ปิดเปิดไฟนะ นี่นะ อย่างตรงนี้แล้วกัน ก็คือปิดไฟ นี่นะ ในห้องนะ เปิดนะ นี่ นี่ นี่นะ มีปลั๊กไฟมีทีวีนะ อันนี้ music ทีนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะ มีปุ่มปรับด้วยสมัยก่อนคงใช้นะถ้าในอดีตนะครับ ครับ ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพลาดสมัยก็ต้องกราบขออภัยนะครับ สวัสดีครับ